ขุนทะเล เป็นตำบลหนึ่งในห้าตำบลของอำเภอลานสกา จังหวัดนครศรีธรรมราช ห่างจากกรุงเทพมหานครทางรถยนต์ประมาณ เจ็ดร้อยแปดสิบหก กิโลเมตร ดินแดนแห่งธรรมชาติ อากาศบริสุทธิ์ แหล่งวัฒนธรรม และสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ลักษณะภูมิประเทศโดยทั่วไป เป็นพื้นที่ราบลุ่มและหุบเขา มีแหล่งน้ำสำคัญได้แก่ คลองชลประทานเสาธง และคลองเขาแก้ว ไหลผ่านโดยเฉพาะบ้านในมงหมู่ที่ สิบเอ็ด ถือเป็นพื้นที่รับน้ำเหนือฝายคลองชลประทานเสาธง และมักเป็นพื้นที่แรกที่จะต้องประสบกับภาวะน้ำท่วมในแต่ละปี ปีละหลายๆ ครั้ง และเมื่อเดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้เกิดสถานการณ์อุทกภัย น้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก ในเขตพื้นที่ของเทศบาลตำบลขุนทะเล เทศบาลตำบลขุนทะเล ได้เร่งให้การช่วยเหลือประชาชน ได้จัดตั้งศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจ ช่วยเหลือผู้ประสบภัย น้ำป่าไหลหลาก และดินโคลนถล่ม กรณีฉุกเฉินขึ้น โดยมีโครงสร้างศูนย์ตามคำสั่งเทศบาลตำบลขุนทะเล จากเหตุอุทกภัยในครั้งนั้น ประชาชนได้รับความเดือดร้อน เก้าพันสองร้อยสามสิบ คน สามพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเก้าจุดห้าสาม ของประชากร ภายหลังจากสถานการณ์อุทกภัยดังกล่าวได้สิ้นสุดลง คณะผู้บริหารเทศบาลตำบลขุนทะเล ผู้นำชุมชน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ได้มีการประชุมและถอดบทเรียนจากสถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้น ซึ่งที่ประชุมได้มีความเห็นตรงกันว่า เทศบาลตำบลขุนทะเลยังมีจุดบกพร่องในการเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้น ส่งผลทำให้เกิดความล่าช้า ในการให้ความช่วยเหลือประชาชน ผู้ได้รับความเสียหาย อันนำมาซึ่งความสูญเสียต่อชีวิต และทรัพย์สินของประชาชน และทรัพย์สินทางราชการ
ผมนายโสภณ พรหมแก้ว นายกเทศมนตรีตำบลขุนทะเล อำเภอลานสกา จังหวัดนครศรีธรรมราช ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าในส่วนของท้องถิ่นการจัดการภัยพิบัตินะครับ ถือเป็นอำนาจหน้าที่โดยตรงของเทศบาล ตามพระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจ ให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งเทศบาลตำบลขุนทะเล ได้ให้ความสำคัญมาตลอด โดย มีโครงการระบบเตือนภัยน้ำท่วมเทศบาลตำบลขุนทะเลเป็นโครงการที่เกิดขึ้น ภายใน ใต้แนวความคิดที่ว่าการมีส่วนร่วมเป็นปัจจัยหลัก ที่ทำให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จัดการอุทกภัยได้อย่างมีประสิทธิภาพที่ทันสมัยและรวดเร็ว สื่อสาธารณะและโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งตำบลขุนทะเลนั้นเนี่ย เป็นตำบลที่อยู่ล่างน้ำ เราก็ได้รับ การแจ้งเตือนภัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับจากตำบลเขาแก้ว ตำบลลานสกา ซึ่งภัยพิบัติที่เกิดขึ้นหลากหลาย เราสามารถที่จะจัดการได้ทันท่วงทีก็เพราะว่าเรามีข้อมูลมีเครือข่ายและก็มีความเชื่อมั่นว่าการที่เราจัดระบบที่มีประสิทธิภาพเกิดประสิทธิผลนั้นเนี่ยมันจะทำให้พี่น้องประชาชนของเรานะครับไม่ได้รับความเสียหายนะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่เทศบาลขุนทะเลดำเนินการมา
จากนโยบายนายกเทศมนตรีไปสู่การปฏิบัติ การป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จึงได้นำเสนอโครงการระบบเตือนภัยน้ำท่วม เทศบาลตำบลขุนทะเล โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อให้เทศบาลตำบลขุนทะเล สามารถเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งการแบ่งกำลังคน วัสดุอุปกรณ์ให้การช่วยเหลือ ทีมงานกู้ชีพกู้ภัย หน่วยพยาบาล และศูนย์อพยพ สอง เพื่อให้ประชาชนสามารถเตรียมตัวในการเก็บของ ทรัพย์สิน และอพยพไปอยู่ในที่ปลอดภัยได้อย่างทันท่วงที สาม เพื่อลดความเสียหาย อันเกิดจากเหตุอุทกภัยที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกปี ซึ่งโครงการระบบเตือนภัยน้ำท่วม เทศบาลตำบลขุนทะเล ประกอบด้วย อุปกรณ์แจ้งเตือนภัยน้ำท่วม ทำหน้าที่ส่งสัญญาณเตือนภัย พร้อมแจ้งเหตุเตือนภัยไปยังกลุ่มเครือข่าย แจ้งเหตุอุทกภัยในแอปพลิเคชัน ไลน์ ซึ่งเป็นผู้กระจายข่าวสารไปยังประชาชนทุกหมู่บ้าน ในเขตที่พื้นที่ตำบลเทศบาลตำบลขุนทะเล ให้ทราบเหตุ เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งในส่วนของเจ้าหน้าที่ และประชาชน
ครับมาพบกับการหลักการทำงานของตัวอุปกรณ์ แจ้งเตือนภัยน้ำท่วมนะครับครับ ครับก่อนแรกเราต้องปล่อย Wi-Fi ของในเครื่องโทรศัพท์เข้าในตัวบอร์ดก่อนนะครับ มันจะมีบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์แล้วก็บอร์ด Arduino แล้วก็มีตัวจ่ายไฟคือ power bank นะครับ แล้วก็มีตัวเซนเซอร์ ที่แจ้งการเตือนว่าระดับน้ำ ระดับน้ำถึงภัยพิบัติหรือว่าอุทกภัยนะครับ ครับอันดับแรกคือเราต้องปล่อย ไฟเข้าตัว ตัวบอร์ดแล้วก็ เครื่องของเราไปจำลองเหตุการณ์นะครับ จำลองเหตุการณ์ว่า ว่าน้ำอยู่ระดับ คือแจ้งเตือนภัยนะครับ เหมือนว่าถ้าอุปกรณ์ตัวนี้ดังนะครับ แล้วก็มันจะแจ้งเตือนในไลน์เตือนแจ้งภัยในไลน์อะครับ
ครับก็เป็น ขั้นตอนนะครับการใช้งานของเครื่อง เตือนภัยนะครับ